สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับคีร่านะคะ ในช่อง Keerakira อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคีร่าอยู่ที่มหาวิทยาลัยของตัวเองนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า Xi'an Jiaotong ต้าเสวียนะคะ หรือว่า Xi'an Jiaotong University นะคะ ก็มหาวิทยาลัยของคีร่านะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยเพิ่งเปิดเรียนนะคะ วันนี้ก็สำหรับเด็กต่างชาติก็เป็นการเปิด ลงทะเบียนรายงานตัวเป็นวันแรกนะคะ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ back to university นะคะ ก็เทอมใหม่เริ่มต้นนะคะ บรรยากาศที่มหาวิทยาลัยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คีร่าก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมคร่าวๆค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ แคมปัสที่คีร่าอยู่นะคะ เป็นแคมปัสที่ชื่อว่าซิงชิงนะคะ ถือว่าเป็นแคมปัสหลักที่เก่าแก่ที่สุดของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวจากทางประตูทางทิศใต้นะคะ ซึ่งเป็นประตูหลักของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ เวลาจะเดินเข้าอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการสแกน หน้านะคะ แต่บางทีก็ไม่เชิงว่าสแกนหน้า เพราะว่าเวลาใส่แมส เคยลองดูแล้วนะคะ จะใส่แมส จะเดินแบบว่ากินไอติมกลางร่มเขาก็สแกน แล้วเขาก็ขึ้นชื่อด้วยนะคะ ก็สแกนถูกค่ะ เนี่ยค่ะ พอเป็นบรรยากาศของ เพิ่งเปิดเรียนเนี่ยนะคะ สำหรับเด็กใหม่ๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรุ่นพี่ของคณะต่างๆนะคะ มาตั้งโต๊ะรับน้องนะคะ ก็จะมีเอกสารนะคะ รับน้องใหม่ มีของที่ระลึกนะคะ บางคนเขาก็จะแบบว่าให้ความช่วยเหลือนะคะ พาไปส่งหรือว่าแนะนำว่าเดินไปที่ตึกหรือว่าเดินเข้าหอพักยังไงนะคะ ด้านสองข้างทางก็จะเป็นพวก จอดจักรยานเยอะเลยนะคะ ถ้าเห็นจักรยานโทนสีฟ้าชมพูที่เป็นแบบ จอดอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น share bike นะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อจักรยานก็ได้นะคะ ก็ เสียเป็นอาจจะเป็นรายเดือนหรือรายปี หรือบางคนอาจจะสั้นกว่านั้นเป็นรายสัปดาห์ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็จอด แล้วก็จอดตรงไหนก็ได้ก็ใช้ต่อได้เลยนะคะ ก็เป็นสไตล์ของ share bike นะคะ ที่เห็นใส่ชุดเรียนชุดรอดอเนี่ยนะคะ ก็คือสำหรับเด็กปีหนึ่งค่ะ ที่จะต้องเรียนนะคะ จะเป็นทั้งปีหนึ่งของป.ตรี แล้วก็ปีหนึ่งของป.โทค่ะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะ ที่เขาจะต้องเรียน เหมือนเรียนรอดอบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงอาหารหลักของ Xi'an Jiaotong ของที่ซิงชิงแคมปัสนะคะ จะมีอีกโรงอาหารหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็ แต่ละโรงอาหารเนี่ยก็จะมี 3 ชั้นนะคะ ก็จะมีบันไดเลื่อนด้วยค่ะ เขาก็จะมีด้านหน้าโรงอาหารก็จะมีแบบว่าแต่ละช่วงก็จะมีนักศึกษามาจัดกิจกรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ข้างในมอนะคะ ก็ขายทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีร้านมี่เสียด้วยนะคะ อันนี้เหมือนว่าไปเปิดที่เมืองไทยแล้วใช่ไหมคะ ร้านมี่เสียเนี่ยที่เมืองจีนมีทุกหัวระแหงเลยนะคะ ก็ราคาย่อมเยาค่ะ แล้วก็มีเมนูที่อร่อยๆหลายเมนูเลยค่ะ ก็มีร้านขายผลไม้นะคะ ด้านใน มีร้านตัดผมนะคะ แล้วก็ ร้านถ่ายเอกสารค่ะ เข้าเล่มอะไรพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งของโรงอาหารอีกด้านหนึ่งก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนด้านข้างนะคะ ซ้ายมือจะเป็น หอสมุดนะคะ อันนี้คีร่าพาปั่นจักรยานชม ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ พยายามอยากจะให้ได้บรรยากาศหลายๆแบบนะคะ แล้วก็คือมหาวิทยาลัยมันใหญ่ด้วยล่ะค่ะ นี่นะคะ ตรงลานหน้าห้องสมุดนะคะ จริงๆแล้วเขาก็บางทีก็มีจัดโชว์จัดกิจกรรมหลายอย่างนะคะ หรือว่าบางทีตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะถ่ายมาให้ชมนะคะ ก็จะมีพวกชมรมแบบว่าสเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบดหรือพวกจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ ตรงกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนลานสันทนาการเลยค่ะ ก็ค่อนข้างคึกคืนค่ะ ตรงนี้จะเป็นคณะ Aerospace นะคะ ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าพอดีเดินผ่านเราเห็นนึกขึ้นได้นะคะว่า คณะนี้ค่ะของที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ เคยมีทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีของจีนนะคะ เคยมาเยี่ยมชมที่คณะนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ lab ของ lab test เครื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะของที่ซีอานเจียวทงเนี่ยมีเป็น lab ที่ได้มาตรฐานมากเลยนะคะ แล้วก็ขอเล่าประวัติของมหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะ คือซีอานเจียวทงเนี่ยค่ะเป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1896 นะคะ ก็นับจนถึงวันนี้ก็มีอายุ 127 ปีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูอีกด้านหนึ่งของหอสมุดนะคะ ค่ะ ก็สำหรับซีอานเจียวทงนะคะ ถือว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยที่เป็น Double First Class University Plan นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใน C9 League นะคะ อยู่ในโปรเจกต์ 985 โปรเจกต์ 211 นะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากของจีน แล้วมหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงเนี่ยก็ยังได้น้อมเกล้าถวายทุนการศึกษานะคะแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับที่พระองค์ท่านจะพิจารณามอบให้แก่นักเรียนที่ มีผลการเรียนดีนะคะในการที่จะมาศึกษาต่อที่ยังเมืองซีอานประเทศจีนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ที่นี่ก็ยังจะมีน้องๆนะคะที่ได้รับทุนนะคะทุนนี้มาเรียนด้วยนะคะ ก็ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะแล้วก็มีสนามบาสนะคะจริงๆแล้วมีคอร์ตเทนนิสด้วยนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะมีพวก จริงๆแล้วสาธารณูปโภค พวกฟิตเนสสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีครบนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก็บมาได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สำหรับมหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงเนี่ยนะคะถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของเมืองซีอานเลยนะคะมีทั้งหมด4 campus ด้วยกันนะคะก็คือ campus ซิงชิงนะคะที่คีร่าอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีอีกที่ชูเจียง campus นะคะเยี่ยนถา campus แล้วก็ที่เรียกว่าไอฮาร์เบอร์ค่ะ ก็ประมาณเท่านี้นะคะคร่าวๆสำหรับบรรยากาศการเปิดภาคเรียนใหม่ของที่ Xi'an Jiaotong University นะคะในเดือนกันยายน 2023 นะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะตัดจบมาเนี่ยนะคะวันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศสั้นๆแล้วกันนะคะของการรายงานตัวของนักศึกษาต่างชาตินะคะตอนนี้ก็หลังโควิดก็นักศึกษาใหม่ก็เข้ามากันเยอะเลยทีเดียวค่ะค่อนข้างคึกคักค่ะ
ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะชมโซนไหนของมหาวิทยาลัยเป็นพิเศษนะคะหรือว่าอยากให้คีร่าไปเจาะ ไปสัมภาษณ์นะคะเด็กจีนหรือเด็กไทยนะคะที่มาเรียนกันในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของข้อมูลส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะก็คือสามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะคีร่าก็จะนำคลิปที่มีสาระนะคะมีสาระหรือเปล่าเป็นประโยชน์นะคะเผื่อว่าในส่วนไหนที่มีใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาให้เพื่อนๆทราบค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะคีร่าขอลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคีร่าด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ